มาเจอกับยายสมอยู่สวนโคกมืดอีกแล้วพี่น้อง ทางช่อง SKM เกษตรแฟมิลี่ มื้อนี้สิมาเบิ่งระบบน้ำของมะพร้าวพี่น้อง ว่าเราใช้ระบบแบบใด ตามมาเบิ่งกันเลยค่ะ จากแผงโซลาร์เซลล์สองแผงพี่น้อง ปล่อยขึ้นแทงน้ำ แท่งละ5ท่อน4แท่ง แล้วก็ปล่อยลงมาท่อนี่พี่น้องนี่ ต่อเอาเองอันนี้ฮะอยู่ในป่าหก มีวาล์วปิดเปิดคือกันเลยนี่ เวลาเราสิต่อท่อไปเรื่อยๆเราก็มาปิดนี่เนาะปิดวาล์วใหญ่ไว้อันนี้เป็นวาล์วใหญ่ ที่สิแจกจ่ายตามท่อย่อยต่างๆนะ เป็นหยังจังใช้แท่งน้ำปูนซีเมนต์พี่น้อง งบบ่หลายก็เลยตั้งอยู่บนคูสะแรงดันกับบ่หลายปานใดเลยพี่น้องเลย ฝังท่อตามสวนพี่น้องนี่ นี่ก็เห็ดเป็นล็อกไผ่ล็อกมัน สองบ่อน้ำก็ บ่อ6แผงแล้วก็บ่อ2แผง นี่วาล์ว ท่อย่อยออกมาพี่น้องนี่ปิดเปิดได้ไว้ ปิดแห้งพูดพี่น้องเมื่อกี้ท่อตัวนี้รุดนี่ บริทากาวนี่อันนี้ก็เดินท่อไปหาต้นกล้วยพี่น้อง อันนี้ก็ปล่อยลงห้องพ่นมักพริก
ว้าว
ปิดแห้งเนาะท่อบริทากาวเลยรุดพี่น้อง เบิ่งต่อพี่น้องอันนี้ นี่ อันนี้ปิดเนาะอันนี้ก็เปิด มือเดียว แล้วก็ ดีนี่ ฝังทอด ยาวจนสุดทางใต้เลยได้พี่น้องเอ้ย เห็ดเองเบิดเลย นี่ ต่อสายดำเห็นปะ สิมีหัวจุกของมันมีวาล์ว ปิดอีกไงเฮาสิเร่ง ค่อยเร่งแห้งกันดี ต่อสายดำ เป็นสองแถวเลยพี่น้อง นี่กะ ค่อยแห้งเฮาปรับได้พี่น้อง แล้วแต่เฮาสิเอาแต่มันก็บ่คักเฮาระบบสปริงเกอร์พี่น้อง อันนี้มันได้เห็ดแล้วก็เลยเอาเลยพี่น้อง ถ้าเร่งแห้งก็ปิดเปิดตรงนี้เลย ถ้าเร่งแห้งแต่ต้นๆทางปลายมันก็บ่อยากฮอดพี่น้อง เราก็ต้องปรับลงให้มันพอดี อันนี้ก็ถ้าใครอยากดุเปลี่ยนก็ได้พี่น้องไอ้น้ำเนาะ ดุย้ายสายมันเนาะ มันบ่แม่นสปริงเกอร์ ถ้าสปริงเกอร์สองหัวพอดีพี่น้อง ย้ายมาฝั่งนี้แบบนี้ ก็ซุ่มซื่นดีอยู่พี่น้อง ใครอยากเอาระบบน้ำมันจับเจือกับระบบสปริงเกอร์สิดีกว่าพี่น้อง ใส่สองหัวมันสิพุ่งกระจายรอบต้นเลยเนาะ
Okay.
อันนี้มันก็ชุ่มซื่นก็พอประมาณนี้แหละพี่น้อง สิเป็นคู่คู่ไปเลยพี่น้อง นี่สายดำนี่ เป็นคู่เป็นคู่เนาะ จนสุดแถวเลยพี่น้อง แล้วตัวนี้ก็ว่างพี่น้องนี่บ่ได้มี เอาไปจับคู่ใหม่อีก แถวที่3กับแถวที่4ไปเลยพี่น้อง แถวนี้คือว่างไม่มีท่อ นี่แล้วก็มาจับแถวที่3กับแถวที่4พี่น้องเลย แล้วก็ว่างต่อไปก็แล้วก็แถวที่5แถวที่6แบบนี้ไปเรื่อยๆพี่น้องเลยแต่ผลเสียของมันก็คือพี่น้อง เพราะว่าเราบ่ได้ถมท่อ PVC นี่ เวลางัวเข้าสวนนี่เหยียบแตกเลยนี่ได้ต่อท่อประจำเลยค่ะ เมื่อยอยู่ นี่ท่อนี่วางไปจนสุด ตอนแรกก็ว่าสิถม มันบ่ได้ มันบ่ได้ถมพี่น้องเอ้ย ก็เลยเลยตามเลยนี่ เดี๋ยวยังสิเปลี่ยนระบบน้ำใหม่อยู่พี่น้อง ถ้าไผคิดสิทำก็คือต่อสายดำตรงแถวเลย แถวไผแถวมันเลยพี่น้อง แล้วก็ใช้ระบบสปริงเกอร์ จักสองหัวต่อต้นนี่สิคักกว่าพี่น้อง จังบ่ได้เปลี่ยนระบบน้ำหลายเทื่อ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง พามาเบิ่งระบบน้ำในสวนของยายสมนี่แหละ ก็พอประมาณ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ SKM เกษตรแฟมิลี่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ